เออ
<chuckles>
<laughs> เอาลิงมาเดี๋ยวกูเตะเลยดีกว่า ไม่ให้เข้า
<chuckles> เกิน
<laughs>
เดี๋ยวรอดูเนเมคืนเนี้ย
ดีแล้วดีกว่า ดีกว่าลิงมา
เดี๋ยวรอดูเน เดี๋ยวรอดูเนเมคืนเนี้ยบายอะ
โอ้โหไปโดนเนี่ย
<chuckles>
ตรงนี้ โอ้ยวิ่งไวกันจังโอ้ด้วย
วิ่งไม่ทันนะเนี่ย วิ่งสู้แมวไม่ไหว
เนี่ยกวินกวินอยู่ยังวิ่งแซงกระต่ายไปเลยบ้าไปแล้ว
วิ่งของวิ่งสุดเท่ของยู วิ่งนำกระต่ายไปแล้วจ้า
เอาว่ะมีหมามาด้วยหนึ่งตัว
เฮ้ยมาเจาะ หรือเปล่าวะ
ยาทองไม่ออกเลย โอเค
โอ้ย ติดรัวๆเลยว่ะ
เฮ้ย เอ้าโดนผลักอ้า
อ๋อหัวหัวน่าจะตายนะเนี่ย
มัน มันผลักเข้าไปในตัวมันแล้วมันก็เดินหลุดออกมา
ลืมยาทอง
ได้สิ
ให้ตายเถอะไม่มีอ๋อยาทองอยู่หน้านู่น
เออมันจะล้มพอดีแล้วมั้ง
หัวกลางเก้าพันแปดพัน
ขอรูให้นะพี่ผมให้พี่แล้ว
เฮ้ย ตัวขวาเรียบร้อยว่ะแม่งแบงค์เฮ้ย โดนแบนอีกแล้วว่ะ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครโดนแบนวะ
โดนแบนโดนแบนตองเก้า
มังงี
รีเพย์
จะโดนแบนด้วยสาเหตุอะไร
น่าจะเป็นชัยวัฒน์ซ่ามากกว่าโดนแบน
ก็จะเดินแบน
สองสาม
ผมผมเลิกเล่นเกมนี้เลยจริงผมพูดเลยผมเลิกเล่นเกมนี้เลยอะ
เฮ้ยนี่ไงได้ทอง คนบอกได้ทองด้วยของจริง
ตายแล้ว
ตายตาย
ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย อยู่หน้าตัวขวาสุดเนี่ยชุบให้หน่อย
เอ้าหลุด
นี่ไงโดนแบน
แบนแล้ว
<chuckles> หยอกหยอกโอ้โหนี่ก็แช่งจังเลย
เออโดนแบนแล้ว
ไม่ได้แช่ง
จริงจริง จริงๆมันขึ้นจริงมันขึ้นตัวแดงมาเลย user ban banned
แต่แต่มันไม่เขียนใช่ว่า
แต่ว่าใครใครนั่นแหละโดนแบนประเด็น
ไม่มีใครเก็บพิษเลยวะ
อยากจะระเบิดพิษว่ะ
เนี่ย
จะหาซื้อเซตชาก่อน
โอ้ ตัวนี้มันระเบิดที่ ชัดเลยมีมีเป้าหมายทุกตัวเลยนะเนี่ย
<chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นหรอก
สาบาน ทีสาบาน เองสาบานนะ
จริง
ใครก็สาบานกัน
เนี่ยเนี่ยปิ้นพี่ยูอ่ะเขาเก็บพิษนะแต่เขามีเกาะ
มีแล้ว แต่อีกรอบหนึ่งเหรอ
ตายเบิดแล้ว
ผมเล่นดีๆตลอดอ่ะไม่เคยป่วน
เหรอ
บอกได้คำเดียวสาบานก็ตายฟรีงานเนี้ย
<laughs>
<laughs>
แค่อาปากก็แบบมาแล้วอะ เฮ้ยเอาฮิวโคตรแรง เฮ้ยอะไรอะไรอะไรมีน้องช็อกอะไรเมื่อกี้ นี่
มันไม่มีคนเก็บ
เฮ้ยนี่อันนี้ของดีอยู่ในนี้ปลอดภัย
จริงเปล่าอยู่นี่ปลอดภัยจริงเหรอ
อืม
ศูนย์
จริง
ศูนย์ศูนย์ damage นี่
ศูนย์ damage
อยากจะรู้ว่ามันจะสักกันไหน
บวกติดด้วย
แบบ
นี่มีคนอยากจะรู้ว่ามันจะสักแค่ไหน
ได้ของ
โอ้ย
อ๋อทำไมศูนย์วะ
ระเบิดพิษใส่ตัวเองอะนะ
สะท้อนเหรอ
อืม
มีส่วนสะท้อนของแมวอยู่ไง
สะท้อนเข้านี่เนี่ย สะท้อนแมวเข้านี่อ่ะอมตะมันเลยไม่เข้าหรือเปล่าวะ เฮ้ยมีรีเจนด้วยของจริง เอาว่าเขาพยายามจะฆ่าตัวตาย
แม่
อีกาตัวนั้น
เขาจะลงมาของเลิก
เอ้าไม่เห็นเข้าเลยอะ
เราอะ
ขึ้นเอาขึ้นไปเก็บนะที่หิ้วลงมาเลยนะ
อืม
เปิดพิษสูตรไหนทำไมมันเข้าสูตร มาอยู่ในนี้กันหมดเลยอะ
เออ
มันไหนว่าปลอดภัย
ก็บอก
ตาย
<laughs> ก็ปลอดภัยแต่มาอยู่ในนี้กันหมดเลย
นั่นไงดู
เฮ้ยอยู่ไม่ได้ด้วยอ่ะโอ้ มาอยู่ในนี้คือศูนย์ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่
อ่า
โอเค อะไรอะไรก็ศูนย์
มันก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
ตัวเองตายไม่ได้เนี่ยพอกดแต่มันก็ไม่ตาย
มาครบ
ข้างนอก อย่างจะขนาดนั้น
เฮ้ยของอะไรอะ
อุ้ยตำรา
ตำราอะไรวะ
ตำราวาน